สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุทธิดา ภูมิฐาน หกหกศูนย์สามศูนย์ศูนย์ห้าหกเลขที่ห้าค่ะ
ดิฉันนางสาวพรณพร แจ่มใส หกหกศูนย์สามศูนย์ศูนย์ห้าเก้า เลขที่หกค่ะ
ดิฉันนางสาวณัฐวสา คงวุฒิ หกหกศูนย์สามศูนย์ศูนย์หกสาม เลขที่เจ็ดค่ะ
ดิฉันณัชชา จันทราชค่ะ หกหกศูนย์สามศูนย์ศูนย์หกหก เลขที่แปดค่ะ
บทนำ Mannitol salt agar เป็นอาหารเลี้ยงเชื้อทางด้านจุลชีววิทยา ใช้สำหรับเลี้ยงเชื้อเฉพาะกลุ่มในการคัดเลือกและบอกความแตกต่างระหว่างลักษณะโคโลนีของเชื้อแบคทีเรียสตาฟิโลคอคคัสออเรียสกับเชื้อแบคทีเรียสตาฟิโลคอคคัสสายพันธุ์ต่างๆออกจากกัน เนื่องจากอาหาร เอ็ม เอส เอ มีส่วนผสมของเกลือ เอ็น เอ ซี แอล ถึงร้อยละ เจ็ดจุดห้า ซึ่งทำให้เชื้อแบคทีเรียอื่นๆที่ไม่ทนเกลือไม่สามารถเจริญได้ สำหรับแบคทีเรียสตาฟิโลคอคคัสออเรียสซึ่งทนเกลือได้จะให้ผลบวก คือ สังเกตเห็นอาหารเลี้ยงเชื้อเปลี่ยนเป็นสีเหลืองสว่าง เพราะอาหารชนิดนี้มีส่วนผสมของน้ำตาลแมนนิทอล และมีฟีนอลเรดเป็น indicator เมื่อเชื้อแบคทีเรียสตาฟิโลคอคคัสออเรียสหมักน้ำตาลจะทำให้เกิดกรดขึ้นในอาหารเลี้ยงเชื้อ ซึ่งสีของฟีนอลเรดจะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเหลือง โดยในสภาวะที่ไร้อากาศ แม้นำจานอาหารเลี้ยงเชื้อ เอ็ม เอส เอ ที่มีเชื้อแบคทีเรียสตาฟิโลคอคคัสออเรียสมาบ่มไว้ในโถไร้อากาศ แล้วโคโลนีของเชื้อแบคทีเรียสตาฟิโลคอคคัสออเรียสที่ได้ยังคงมีสีเหลือง ขณะที่เชื้อแบคทีเรียสตาฟิโลคอคคัสอีพิเดอร์มิสไม่ทำให้อาหารเปลี่ยนสีในสภาพที่ไร้อากาศ จึงพบโคโลนีสีแดงบนจานอาหาร เอ็ม เอส เอ
Mannitol salt agar เป็นทั้งสื่อแบบคัดเลือกและแบบ differential ที่ใช้ในการแยกเชื้อสแตฟฟิโลคอคคัส ประกอบด้วยโซเดียมคลอไรด์ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จึงคัดเลือกแบคทีเรียที่สามารถทนต่อความเข้มข้นของเกลือสูงได้ และ Mannitol salt agar ยังแยกแยะแบคทีเรียตามความสามารถในการหมักแมนนิทอลน้ำตาล ซึ่งเป็นคาร์โบไฮเดรตชนิดเดียวในตัวกลาง แกรมบวก สแตฟฟิโลคอคไคหมักแมนนิทอลจะได้เป็นอาหารกลายเป็นสีเหลือง แกรมบวก สแตฟฟิโลคอคไคไม่หมักแมนนิทอลอาหารไม่เปลี่ยนสี แกรมบวก สเตฟโทคอคไคไม่เจริญ แกรมลบ ไม่เจริญ
องค์ประกอบอาหารเลี้ยงเชื้อ เอ็ม เอส เอ อาก้า สูตรอาหารเลี้ยงเชื้อ เอ็ม เอส เอ โดยทั่วไปประกอบไปด้วย เคซีนที่ถูกย่อยด้วยเอนไซม์ ห้า กิโลกรัม เนื้อสัตว์ที่ถูกย่อยด้วยเอนไซม์ ห้า กิโลกรัม เบ หนึ่ง กิโลกรัม แมนนิทอล สิบ กิโล เอ็น เอ ซี แอล เจ็ดสิบห้า กิโลกรัม ฟีนอเลต ศูนย์จุดศูนย์สองห้า กิโล ผงวุ้น สิบห้า กิโลกรัม ขั้นตอนที่หนึ่ง ประกอบด้วยน้ำเกลือร้อยละ เจ็ดจุดห้า ผสมกับน้ำกลั่น หนึ่ง ลิตร นำไปต้มจนละลายกลายเป็นเนื้อเดียวกัน ขั้นตอนที่สอง ทำให้ปราศจากเชื้อโดยใส่อาหารเลี้ยงเชื้อในหม้อนึ่งความดัน สิบห้า ปอนด์ต่อตารางนิ้วที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส นาน สิบห้า นาที ขั้นตอนที่สาม เตรียมจานอาหารเพาะเชื้อขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง เก้าสิบ มิลลิเมตร โดยอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา นาน สอง ชั่วโมง ขั้นตอนที่สี่ เทอาหารเลี้ยงเชื้อ โดยเทใส่จานเพาะเชื้อหนา สิบห้า มิลลิเมตร ตั้งทิ้งไว้ให้เย็น ขั้นตอนที่ห้า นำจานเพาะเชื้อที่บรรจุอาหารเลี้ยงเชื้อเรียบร้อยแล้ว บรรจุลงในถุงที่สะอาด เพื่อนำไปเก็บตัวอย่างต่อไป
สเตฟฟิโลคอคซีสามารถทนต่อแรงดันออสโมติกที่สร้างขึ้นโดยโซเดียมคลอไรด์ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ความเข้มข้นนี้ยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียแกรมบวกและแกรมลบอื่นๆ นอกจากนี้ เอ็ม เอส เอ ยังมีแมนนิทอลและใช้ฟีนอเลตเป็นตัวบ่งชี้ พี เอช พี เอช เท่ากับ เจ็ดจุดแปด ในตัวกลางที่ระดับ พี เอช ต่ำกว่า หกจุดเก้า ตัวกลางจะเป็นสีเหลืองในช่วง พี เอช ที่เป็นกลาง หกจุดเก้า ถึง แปดจุดสี่ สีจะเป็นสีแดง ในขณะที่ พี เอช สูงกว่า แปดจุดสี่ สีของฟีนอเลตจะเป็นสีชมพู เมื่อแบคทีเรียหมักแมนนิทอล กรดจะถูกสร้างขึ้น ซึ่งจะทำให้ค่า พี เอช ต่ำลง และส่งผลให้เกิดพื้นที่สีเหลืองล้อมรอบอาณานิคมที่แยกเดี่ยวบน เอ็ม เอส เอ แบคทีเรียที่ไม่ผ่านการหมักซึ่งทนทานต่อความเข้มข้นของเกลือสูง จะแสดงบริเวณสีแดงถึงสีชมพูเนื่องจากการสลายของเปปโตนในตัวอย่างของคลินิก แมนนิทอลที่แยกได้เชิงบวกเป็นการชี้นำของเชื้อสเตฟฟิโลคอคคัส ออเรียส